ในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาสอนการใช้โปรแกรม Snagit เพื่อทำสื่อการเรียนการสอนค่ะ โปรแกรม Snagit นะคะมีประโยชน์อย่างมากในเรื่องของการบันทึกหน้าจอนะคะ จะสามารถบันทึกได้มากกว่าโปรแกรม PowerPoint นะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าเนี่ยเราได้มีการสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรม PowerPoint บันทึกสื่อการเรียนการสอนแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในบางท่านเป็น Windows รุ่นเก่า หรือตัว Microsoft Office รุ่นเก่าที่ไม่มีฟังก์ชันนี้ ท่านสามารถมาใช้โปรแกรม Snagit ได้ หรือในบางท่านที่สอนโปรแกรมอื่นไม่ใช่ PowerPoint เช่น คณิตศาสตร์อาจจะมีการสอน GSP นะคะ หรือบางท่านสอนภาษาอังกฤษอาจจะอยาก capture หน้าจอตัวที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์หรือว่า โปรแกรมอื่นๆนะคะที่อยากจะสอนนักเรียนนะคะก็สามารถมาใช้โปรแกรม Snagit ได้ โปรแกรม Snagit นะคะสามารถดาวน์โหลดจาก Google ได้ โดยเราเนี่ยเข้าไป search คำว่า Snagit เลยนะคะ จะ เจอโปรแกรมนะเว็บชื่อ TechSmith นะคะนี่เป็นชื่อบริษัทเจ้าของ Snagit นะคะซึ่งเขามีหลายโปรแกรม โปรแกรมนี้เป็นหนึ่งในโปรแกรมยอดฮิตนะคะ ซึ่ง สามารถกดตัว Free Trial มาได้นะคะ ก็คือทดลองใช้ค่ะ ซึ่งเราจะได้ใช้ฟรี 15 วันนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราใช้แล้วเราชอบนะเราสามารถซื้อได้นะคะ โดยเขาเนี่ยจะมีราคาที่เป็นราคาสำหรับ การศึกษาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือราคาทั่วไปเนาะสำหรับเราก็คือเป็นราคา education นะคะ ต่อครั้งเลยนะคะ ก็คือ one time free ก็คือใช้ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ 1 การซื้อ 1 ครั้งสามารถใช้ได้ 2 เครื่องนะคะ ก็คือประมาณ 1,000 บาทนะคะ หรือถ้าเกิดว่าโรงเรียนของเรามีโปรแกรมที่สามารถ ถ้าโรงเรียนของเรานะคะใช้หลายคนสามารถรวมกันซื้อได้นะคะ จะเป็นราคาที่ถูกลง 5 เครื่องขึ้นไปนะ5 user ขึ้นไปเหลือแค่ user ละ 23 US ดอลลาร์นะคะ ถ้า 10 เครื่องขึ้นไปเหลือ user ละ 20 นะคะคำว่า user นี่คือใช้ได้ 2 เครื่องนะคะ โอเคนะ แต่เรายังไม่ซื้อนะคะ เราใช้ฟรีก่อนนะคะ กด free trial ได้เลยนะคะ เลือกระบบปฏิบัติการของเรา ถ้าเราใช้ Windows ส่วนใหญ่ก็ไปเป็น Windows เนาะ ก็คือกดที่ Windows Download นะคะ ถ้าเราใช้ Mac ก็กด Mac Download กด Download ได้เลย เลือกพื้นที่เก็บไฟล์ว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะคะ แล้วก็กด Save มาได้เลยนะคะ รอโหลดสักครู่ค่ะ หลังจากโหลดโปรแกรมมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งได้เลย นะคะกด accept นะคะ install กด yes ก็รอโปรแกรม ติดตั้งนะคะสักครู่หนึ่ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดโปรแกรม Snagit เลยนะคะ ที่เราติดตั้งไว้เมื่อกี้นะคะสำหรับการบันทึกสื่อการเรียนการสอนเนี่ย เราจะ เลือกเป็นแบบวิดีโอนะคะ เลือกเป็นแบบวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Record Microphone ตรงนี้ปรับเป็น on ด้วยนะคะไมโครโฟนเนี่ยของบางท่านเนี่ยจะขึ้นมา 2 อันนะคะ คือบางทีเนี่ยเราใช้โน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีไมโครโฟน built-in ก็คือมากับเครื่องเลยนะคะ กับไมโครโฟนที่เราต่อแยกนะคะ อย่างเช่นเอตอนนี้ใช้ Boya เสริมเข้าไปอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเอจะเลือกเป็นอันตัวที่เอต่อเข้าไปเพิ่มเพราะว่าเสียงมันชัดกว่านะคะ ทีนี้ตัว Snagit เนี่ยเราสามารถเลือกอัดเป็น region คือเราเลือกพื้นที่ที่เราจะอัดเองได้ หรือว่าเลือก Windows คือเลือกอัดนะคะทั้งหน้าจอของโปรแกรมนั้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Snagit บันทึกจอ GSP นะคะ ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่ GSP หรือ PowerPoint ที่ Snagit บันทึกได้ คือจริงๆ เขาบันทึกได้ทุกโปรแกรมเลยนะคะ ที่อยู่บนเครื่องของเราก็คือใช้ในการบันทึกหน้าจอ ขั้นตอนเหมือนกันเลยนะคะ ไปที่แท็บวิดีโอนะคะแล้วเราก็กด Capture นะคะ ซึ่งอย่าลืมก่อน Capture เราต้องเลือกนะคะ อันนี้เอเลือกเป็น Region ก็คือบันทึกเป็นช่วงที่เราเลือกเองนะคะ หรือเราอาจจะเลือกเป็น บันทึก Windows ก็คือโปรแกรมบางโปรแกรมที่เราต้องการบันทึกโดยเลือกทั้งหน้าจอของโปรแกรมนั้น และอย่าลืมเช็คไมโครโฟนด้วยนะคะ อย่างนี้เราเอใช้เป็นไมโครโฟนที่ต่อแยกนะคะ ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนของเครื่อง เมื่อเราตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กดที่ Capture ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมจะให้เราเลือกช่วงที่เราอยากจะบันทึกนะคะ เราก็ทำการลากเลือกเฉพาะช่วงที่เราต้องการจะจับภาพหน้าจอไว้ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสีแดงนะคะ บันทึกหน้าจอ ระบบจะนับถอยหลังให้นะคะ นี่คือโปรแกรมเริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็เราสามารถ เริ่มต้น ใช้โปรแกรม GSP สอนนักเรียนได้เลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้เราจะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างก็คือได้ถูก โปรแกรม Snagit บันทึกเอาไว้หมดแล้วนะคะ ก็ได้เต็มที่เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ นะ stop record นะ วิดีโอที่เราบันทึกมาก็จะมา แสดงอยู่ที่ ในโปรแกรม Snagit นะคะ เราสามารถตัด crop นะคะ trim หัวท้ายนะคะตัดช่วงตรงกลางที่เราไม่ต้องการนะคะแล้วก็ตัดท้ายนะคะซึ่งอันนี้ได้สอนไปแล้วในวิดีโอ Snagit อัด PowerPoint นะคะลองย้อนไปดูได้นะคะหลังจากนั้นเราก็เซฟนะคะ ก็ตั้งชื่อไฟล์อันนี้ตั้งเป็น GSP โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะก็วิดีโอนี้เราก็สามารถนำไปใช้ในการตัดต่อกับโปรแกรมอื่นๆได้อีกต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Snagit บันทึกจอ GSP นะคะ ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่ GSP หรือ PowerPoint ที่ Snagit บันทึกได้ คือจริงๆ เขาบันทึกได้ทุกโปรแกรมเลยนะคะ ที่อยู่บนเครื่องของเราก็คือใช้ในการบันทึกหน้าจอ ขั้นตอนเหมือนกันเลยนะคะ ไปที่แท็บวิดีโอนะคะแล้วเราก็กด Capture นะคะ ซึ่งอย่าลืมก่อน Capture เราต้องเลือกนะคะ อันนี้เอเลือกเป็น Region ก็คือบันทึกเป็นช่วงที่เราเลือกเองนะคะ หรือเราอาจจะเลือกเป็น บันทึก Windows ก็คือโปรแกรมบางโปรแกรมที่เราต้องการบันทึกโดยเลือกทั้งหน้าจอของโปรแกรมนั้น และอย่าลืมเช็คไมโครโฟนด้วยนะคะ อย่างนี้เราเอใช้เป็นไมโครโฟนที่ต่อแยกนะคะ ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนของเครื่อง เมื่อเราตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กดที่ Capture ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมจะให้เราเลือกช่วงที่เราอยากจะบันทึกนะคะ เราก็ทำการลากเลือกเฉพาะช่วงที่เราต้องการจะจับภาพหน้าจอไว้ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสีแดงนะคะ บันทึกหน้าจอ ระบบจะนับถอยหลังให้นะคะ นี่คือโปรแกรมเริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็เราสามารถ เริ่มต้น ใช้โปรแกรม GSP สอนนักเรียนได้เลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้เราจะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างก็คือได้ถูก โปรแกรม Snagit บันทึกเอาไว้หมดแล้วนะคะ ก็ได้เต็มที่เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ นะ stop record นะ วิดีโอที่เราบันทึกมาก็จะมา แสดงอยู่ที่ ในโปรแกรม Snagit นะคะ
เราสามารถตัด crop นะคะ trim หัวท้ายนะคะตัดช่วงตรงกลางที่เราไม่ต้องการนะคะแล้วก็ตัดท้ายนะคะซึ่งอันนี้ได้สอนไปแล้วในวิดีโอ Snagit อัด PowerPoint นะคะลองย้อนไปดูได้นะคะหลังจากนั้นเราก็เซฟนะคะ ก็ตั้งชื่อไฟล์อันนี้ตั้งเป็น GSP โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะก็วิดีโอนี้เราก็สามารถนำไปใช้ในการตัดต่อกับโปรแกรมอื่นๆได้อีกต่อไปนะคะ